สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้วนะสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Honda CR-V 2.4e Minor Change 7 ที่นั่งคันนี้นะได้รถปี 2021 นะครับสีบรอนซ์เงินเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามือเดียวเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมี cruise control มาพร้อม Honda Lane Watch คันนี้เลขไมล์100,000กับอีก 77 กิโลเมตรจอทัชสกรีนเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าครบๆนะคันนี้ได้มาเป็นตัว 7 ที่นั่งต้องบอกเลยว่านะครับสภาพสวยคุ้มแน่นอนแอร์ลงแอร์หลังแถว 2 แถว 3 มีมาให้ครบนะคันนี้ปี 21 นะครับราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับป้ายแดงอยู่ 1,400,000 กว่าบาทเลยนะฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 14,000 ไปปลายๆเกือบ 15,000 บาทใครที่สนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านครับนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือ2เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะวันนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆอีกแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่เจ้า Honda CR-V คันนี้เป็น 2.4e Minor Change ปี 2021 นะครับคันนี้เป็นโฉม Gen 5 Minor Change แล้วเลขไมล์คันนี้ใช้งานเพียง 100,000 กับอีกประมาณ 70-80 โลเท่านั้นก็ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะราคาดีคันนี้ 859,000 นะป้ายแดงอยู่ประมาณ1.4 ล้านกว่าๆก็ประหยัดไปแล้วประมาณ 400,000 บาทนะครับก็ถือว่าได้รถหน่วยงานมือเดียวแล้วแถมกุญแจสำรอง 2 ดอกให้ครบคันนี้ประวัติศูนย์แน่นอนคันนี้ใครที่สนใจนะครับนะอยากได้นะไว้ใช้งานคุ้มๆสักคันหนึ่งได้มาเป็นตัว 7 ที่นั่งด้วยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถโครงสร้างตัวรถเป็นไงเดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้กันนะสำหรับตัวนี้นะ Minor Change โฉม Gen 5 นะไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้า Full LED แล้วนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะสำหรับตัว Minor Change Gen 5 ตัวนี้นะกระจังด้านหน้าตัวล่างตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาใหม่นะครับสำหรับตัวปี 2020 ขึ้นมานะครับก็ถือว่าดีไซน์เพิ่มเข้ามาสวยกว่าเดิมแน่นอนตัวด้านล้อแม็กนะครับคันนี้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วเลยนะรัดด้วยยางนะครับคันนี้เป็นยาง 235/65 นะครับคันนี้ขออภัยเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับตัวยางนะครับจะได้เป็นยางกู๊ดเยียนะคันนี้เดี๋ยวผมดูปียางให้นะสำหรับตัวนี้นะครับว่าปีไหนนะครับคันนี้จะได้ยางปี 2023 นะครับสัปดาห์ที่ 17 นะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียนะก็ถือว่าได้ยางที่มียี่ห้อดีมากๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอนกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมนะครับไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ในตัวด้วยนะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันคันนี้นะครับกระจกนะครับก็ยังเป็นกระจกแท้เดิมจาก Honda ทุกบานนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมือเปิดได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับมาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ keyless เรียบร้อยมีกุญแจให้ครบ2ดอกนะครับเดี๋ยวพาดูกุญแจก่อนนะครับสามารถสตาร์ทนะตัวนี้ขออภัยคันนี้สตาร์ทผ่านรีโมทไม่ได้เปิดฝาท้ายจากรีโมทได้นะครับมีกุญแจแบบนี้ให้เลย2ดอกนะครับรถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงภายในได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้และดูตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะครับสภาพสวยมากคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับยังไม่ได้เก็บงาน 100% นะครับคันนี้นะด้านหน้าจอให้ดูนะครับหน้าจอนะครับเลขไมล์177,000 กิโลเมตรเท่านั้นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมาพร้อม multifunction นะครับมี cruise control ให้ นะครับคันนี้นะรถมือเดียวนะครับคันนี้ 859,000 เท่านั้นนะครับไมล์100,000 โลนะครับถือว่าใช้งานน้อยจริงๆนะครับ Honda Lane Watch มีให้นะสำหรับตัวนี้นี่ที่กระจกก็แสดงขึ้นมาหน้าจอเลยนะสามารถเปิดปิดได้หรือว่าจะเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เลยนะครับก็ถือว่าครบจัดเต็มแน่นอนนะครับด้านตัวหน้าจอนะครับได้มาเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนแล้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคันนี้นะครับหรือว่าจะมีกล้องมองหลังดูได้นะครับกล้องมองหลังแล้วก็ตัวเส้นกะระยะมีมาให้ครบตัวแอร์นะครับได้มาเป็น Dual Zone ด้วยนะครับนี่แยกอิสระซ้ายขวาหรือว่าจะปรับเป็นออโต้ได้นะครับนะก็ถือว่าครบนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ดีมากนะต้องบอกก่อนว่า CR-V เป็นรถที่ขับดีภายในใหญ่นะครับกว้างนะครับขับดีเครื่องยนต์ 2.4 ขึ้นเขาสบายหรือว่าจะขับต่างจังหวัดนี่บอกได้เลยว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ด้วยแล้วก็มีโหมด Econ ให้นะมีรูเสียบ USB ให้ตรงนี้ 2 ตำแหน่งนะครับที่วางแก้วน้ำแบบนี้ใหญ่ๆ 2 ใบนะครับสามารถวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้อีกนะครับนะที่วางพักแขนดูได้นะครับสภาพสวยเลยนะรถบอดี้เดิมไม่มีช้ำนะครับภาษีพรบต่อให้ครบทุกอย่างนะครับไฟส่องสว่างด้านบนเป็นแบบ LED นะครับมีที่เก็บแว่นตาหรือว่าลำโพงด้านบนให้ด้วยนะครับดูนะครับนะ สวยมากนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีช้ำเลยนะครับเขาดูแลรักษาดี maintenance ตลอดนะทุกหมื่นโลนะสำหรับรถหน่วยงานเขานะครับ book เซอร์วิสเอกสารนะครับก็มีให้ครบนะใครที่สนใจซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับด้านนี้จะเป็นปุ่ม push start แล้วก็เปิดฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะมีปรับระดับไฟด้านหน้าโหมดกันล้อลื่นไถลนะหรือว่าจะเปิดตัวฝากระโปรงจากด้านตรงนี้ได้เปิดฝาถังตรงนี้นะครับนะเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงจากด้านตรงนี้ได้นะครับ กระจกนะฮะส่วนตัวกระจกนะครับได้มาเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้4บานนะครับมี central lock ให้โครงสร้างตัวรถนะครับก็รับประกันให้เหมือนเช่นเคยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับดูได้นะครับจากตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรับประกันว่าสวยเดิมแน่นอนใครได้ไปสภาพแบบนี้นะเราคัดมาให้พี่ๆแล้วคุ้มแน่นอนนะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมีบริการเซ็นถึงหน้าบ้านเลยทั่วประเทศไทยฟรีด้วยนะครับแล้วดูโครงสร้างหัวนงหัวน็อตสวยเดิมทุกอย่างนะครับภายในก็บอกได้เลยว่าสวยไม่มีช้ำนะเดี๋ยวพามารับชมในส่วนของฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับแอร์หลังมีมาให้ครบนะรูเสียบ USB ให้2ตำแหน่งนะแล้วก็แอร์หลังแถว3มีมาให้อีกนะครับได้มาเป็นรุ่น7ที่นั่งแล้วดูภายในนะครับถุงยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับบอกเลยว่าภายในสำหรับฝั่งผู้โดยสารนะไม่ค่อยมีคนด้านนั่งนะครับนะส่วนมากจะเป็นรถนะครับของบริษัทที่เขาขับคนเดียวนะส่วนมากจะนั่งเบาะตัวนี้นะครับเบาะตัวอื่นดูได้นะครับไม่มีฉีกขาดหรือปริใดๆนะสวยเหมือนป้ายแดงจริงๆนะครับนะใครที่สนใจนะครับนะรีบติดต่อเข้ามาได้ 859,000 เท่านั้นแล้วดูตะเข็บเป็นอาร์คโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมทุกอย่างนะครับรับมาคัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับนี่ลำโพงด้านหลังก็มีให้นะครับถือว่าสวยจัดเต็มรอยซีลแผงประตูซีลเดิมหมดทุกอย่างครับซีลกาวเดิมๆนี่เอาเล็บจิกเข้าได้เลยนะครับนี่รีวิวให้ดูแบบนี้นะครับล้อแม็ก4วงนะครับสวยๆเลยแล้วก็ตัวนี้มีดิสเบรกมีมาให้ครบ4ล้อนะครับไฟท้ายมาดูกันสำหรับตัวนี้ไฟท้ายได้มาเป็นแบบ LED Light Guiding เต็มระบบเลยนะครับคันนี้ไฟเบรกก็จะเป็นตัวไฟถอยก็เป็นแบบ LED เรียบร้อย นะครับสปอยเลอร์ด้านหลังก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็จะเป็นเสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามนะครับกระจกได้มาเป็นกระจกไร้ฝ้านะครับตาปั๊ม Honda อยู่ครบที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้พร้อมเลยนะสำหรับตัวนี้เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่อยากได้เป็นรุ่น 5 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งนะครับตอนนี้ผมมีให้เลือกเยอะนะครับแต่ขับ 4 นะจะรอก่อนนะตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับถ้าขับ 4 อยากได้เป็นขับ 4 นะก็รอก่อนนะเดี๋ยวมีเข้ามาแน่นอนใครที่กำลังมองหาสีไหนอยู่จะเป็นสีขาวสีดำสีเทาดำนะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับโครงสร้างหัวน็อตนะครับนี่แต่ละจุดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็ฝั่งนี้มาดูกันนะไฟท้ายนะครับยังแท้เดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับแล้วก็ตัวซีลนะครับด้านบนนะครับซีลฝาท้ายนะครับยังซีลกาวเดิมๆแบบนี้ถ้าใครสนใจนะครับรีบจัดรีบจองไว้ก่อนได้นะคันนี้ 859,000 บาทเท่านั้นแถมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 จบนะครับ 15,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับเดี๋ยวพามารับชมในส่วนของฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้กันนะครับฝั่งนี้นะครับได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเหมือนกันแล้วก็ตัวนะครับสำหรับตัวตะเข็บเป็นอาร์คหรือว่าตรงซอกประตูนะครับเดี๋ยวผมแกะให้พี่ๆดูแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนสวยคุ้มแน่นอนคันนี้ใครได้ไปนะครับนะราคาประหยัดไปแล้ว 400,000 บาทนะครับก็ถือว่าฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเป็นแสนนะครับของผมเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 จบ นะครับหัวน็อตโครงสร้างเสาบีนะครับแล้วก็ตัวแผ่น scuff plate หรือว่าตัวแผ่นเพจนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะครับไม่มีตัดต่อตัดแปะใหม่ใดๆสวยเดิมจริงๆนะคันนี้ใครอยากมาทดลองขับมาดูรถจริงก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับนี่สวยเดิมจริงๆคันนี้นะครับได้มามี Honda Lane Watch ที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับสวยมากสีบรอนซ์เงินนะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะครับสีเทาดำนะครับติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะส่งรูปรายละเอียดตัวรถให้ดูเดี๋ยวผมพามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันพามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์การคันนี้เครื่องยนต์นะครับได้มาเป็นตัวเครื่องยนต์ iVTEC นะครับขนาด 2,400 cc เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากๆเครื่องยนต์ 2.4 นะครับนะก็สำหรับเหมาะสำหรับรถ7ที่นั่งขนาดแบบว่าเกือบๆเป็น PPV แบบนี้เลยเป็น SUV ไซส์ใหญ่นะครับก็ตอบโจทย์นะครับไม่อืดนะมาทดลองขับต้องบอกเลยว่าติดใจแน่นอนแล้วช่วงลงช่วงล่างเขาดีมากอันนี้คือเครื่องยนต์นะครับสภาพบอกเลยว่าสวยจริงนะน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีไหลเยิ้มนะครับนี่แอร์เย็นๆนะครับนะใช้งานตามปกติยาวๆระบบเบรก ABS ให้ครบนะครับยางซุ้มชงซุ้มโช้คไม่มีฉีกขาดหรือว่าตัวโครงสร้างรถนะเดี๋ยวพามาดูกันคานตัวไฟหน้านะครับก็ยังแท้เดิมจากโรงงานทุกอย่างนะแล้วก็ตัวพลาสติกนะครับทุกอย่างเลยเดิมหมดจริงๆนะเราคัดให้พี่ๆแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก็สปาให้ใหม่ขัดเคลือบสีให้ใหม่นะครับรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับยางซุ้มชงซุ้มโช้คหรือว่าจะเป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับคันนี้นะต้องบอกเลยว่าได้ไปสภาพสวยคุ้มอีกเช่นเคยนะครับรถสวยๆเกรด A โครงสร้างเดิมทุกอย่างแบบนี้ นะครับที่เพชรยนต์มีให้นะครับใครที่กำลังมองหารถมือ2อยู่นะครับในราคาที่ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วหลายแสนบาทนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฝากระโปรงหรือว่าจะเป็นตัวตะเข็บเมนอาร์คนะครับเดิมสนิทนะครับรอยซีลนะครับก็เป็นซีลเดิมนะด้านบนซีลกาวเดิมๆแบบนี้นะถ้าใครสนใจนะอยากเป็นเจ้าของอยากจับอยากจองคันนี้นะสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ID Line นะครับ TOBPD ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อแจ้งผมได้นะครับคันนี้นะเป็นเจ้า Honda CR-V 2.4 รุ่น E ปี 2021 นะครับคันนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วเป็น Gen 5 Minor Change นะครับคันนี้เลขไมล์ 100,000 โลเท่านั้นนะกับราคาแค่ 859,000 บาทเท่านั้นคันนี้ถ้าอยากจัดฟรีดาวน์นะครับขอรายได้อยู่ประมาณ 30,000 บาทขึ้นไปสามารถฟรีดาวน์ได้เลยหรือใครรายได้ประมาณ 20,000 กว่าๆไม่ถึง 30,000 แต่ผมมีงบดาวน์นะครับก็สามารถติดต่อแจ้งผมเข้ามาได้นะครับใครอยากจัดฟรีดาวน์หรือว่ามีงบดาวน์หรืออยากซื้อสดได้คันนี้ก็สามารถติดต่อแจ้งผมเข้ามาได้ผมมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับรับประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 กิโลเมตรสามารถซ่อมศูนย์ Honda ได้เลยแล้วก็มีตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะครับ24 ชั่วโมงของแถมพิเศษมากมายแน่นอนได้ไปในรถสภาพที่สวยคุ้มแน่นอนเหมือนป้ายแดงนะครับต่างจากป้ายแดงแค่เลขไมล์นะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างดอกเบี้ยผมมีพิเศษให้นะเริ่มต้น4ปี 2.39% เท่านั้นใครที่กังวลนะครับซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยนะครับก็สามารถจัดมาหาผมได้เลยนะครับนะแล้วก็เครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับนะสนใจอย่าลืมติดต่อผมเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ไปรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกับผมใหม่สวัสดีครับ